เหรียญรุ่นรับเสด็จหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะฮะเหรียญนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำบล็อกนิยมสุดเลยนะฮะเป็นบล็อกอแตกทอแตกนะครับนี่ดูตำแหน่งตรงนี้เลยดูจุดตรงนี้เลยนะฮะอแตกทอแตกสภาพสวยๆนะฮะเหรียญนี้ผิวไฟแดงกระจกแดงเพิงๆเลยนะฮะไม่ค่อยเจอแล้วนะสภาพนี้หายากขึ้นทุกวันนะครับนะฮะเหรียญนี้หากท่านท่านใดสนใจนะฮะเราเปิดราคาไว้อยู่นะครับนะฮะทักมาสอบถามกันได้เลยนะฮะหรือจะโทรมาก็ได้นะฮะตามนี้เลยนะฮะเฟซบุ๊กธงชัย บุรีรัมย์นะฮะ ID Line th เจ็ดแปดเก้าสี่เก้าห้าหกนะฮะทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับเหรียญมีสภาพสวยๆเลยนะมีจำนวนจำกัดนะฮะตอนนี้เรามีอยู่อ่าสิบเหรียญนะฮะบล็อกทองคำทั้งสิบเหรียญเลยสภาพสวยๆเดิมๆนะราคาแบ่งปันพี่น้องแน่นอนนะครับใครทักมาก่อนได้ก่อนโทรมาก่อนได้ก่อนนะฮะมีจำนวนจำกัดนะฮะมีจำนวนจำกัดนะฮะราคาทุกวันนี้ขยับขึ้นทุกวันเลยนะฮะอย่าให้พลาดนะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะแบบนี้เหรียญรุ่นรับเสด็จบล็อกทองคำสวยๆนะฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ